ดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ dd ค่ะ ก็คือคนถามมาเยอะนะว่าพี่ dd เล่นเกมอะไรบ้างไม่ได้เล่นนะคะ ก็หมายถึงเครื่องนี้เป็นเครื่องแม่ก็คือมาถ่ายทำในเครื่องนี้เพราะว่า จะมาบอกรีวิวก็คือคนบอกว่ารีวิวแบบเกี่ยวกับ TikTok ให้หน่อยเพราะว่าแบบอยากรู้หน่อยว่าแบบTikTok มีอะไรบ้างเราทำอะไรกับมันบ้าง นะคะ ก็อยากรู้ใช่ไหมหัวใจหนูได้เท่าไหร่ก็เข้าไปใน TikTok ก็คือแอปนี้ก็เลยค่ะโอเครีบเข้าดีกว่า โอเคค่ะทุกคนก็คือตัวนี้นะคะ เรานะคะ จะลองใช้กันดูนะคะ ของหนูนะคะ ตัวนี้เลย หนูมี242ถูกใจนะคะ ซึ่งทุกคนถ้าทุกคนอยากรู้นะคะว่าหนู TikTok อะไรก็เข้าไปกดติดตามได้ใน #1dd15 นั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับตรงนี้เนาะ ผู้ติดตามหนูมี 45 คนนะคะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรเลยนะแล้วจะบอกอีกอย่างว่าอยากให้รีวิวแอปของ เจ้ของหนูด้วยนะคะ หรือว่าพี่นั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปแรกกันเลยค่ะ ก็คือ คลิปที่ทำล่าสุดก็คือผมยาวขึ้นจริงนะคะ ดูสิก็คือตอนนั้นดูผมยาวประมาณเบอร์นี้ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูใหม่ ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะคะ ชุบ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  ปิดไม่ได้อย่าโทร ปิดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวดูใหม่ เป็นไงคะผมหนูตรงนี้มันยาวประมาณ แค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวมาดูตอนล่าสุดกันค่ะล่าสุดน่าจะเพิ่งถ่ายไม่ค่อยได้ปล่อยผมแล้วนะคะตอนถ่าย ล่าสุดคลิปนี้เนาะ ลองเปิดเสียงให้ โอเคซึ่งคนก็ถามมาใช่ไหมว่า ทุกคนคะรู้จักช่องเฮฮาทีวีไหมถามว่าแบบอยากให้ไปรีวิวบ้างชอบพี่เมย์หรือพี่ข้าวกันบ้างคะเดี๋ยวไปดูกันพี่เมย์ก็เล่น TikTok แล้วก็เล่นเพลงนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวหนูจะเข้าไปเลยตรงนี้เนาะ ใช้เสียงนี้อันนี้เป็นอันของมันนะ หาพี่เมย์กันเนาะนี่ไงพี่เมย์เจอแล้วทุกคนเห็นไหมคะนี่เลยพี่เมย์เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะคะ นี่เรากดหัวใจให้แล้วนะคะนี่ไง โอเคนะคะ ก็ กดหัวใจให้เท่ากับ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวฟังเพลงกันค่ะ โอเคค่ะ ก็จะให้ดูประมาณเบอร์นี้นะ เดี๋ยวลองมาดูคอมเมนต์เขากันนะคะ โอเค โอเคค่ะทุกคนขออนุญาตเบลอไอ้ตรงนี้นิดนึงนะ เพราะว่าแบบ คือแบบอาจจะโดนผิดลิขสิทธิ์อะไรเนาะค่ะ ก็คือนี่เลยนะคะ มีคนนึงเขาถามว่าจะสวยไปไหนคะ ก็คืออันเมื่อกี้ แล้วก็เพลงอะไรแฮะ ใครรู้บอกที เมย์น่ารักอ่ะ พี่เมย์เป็นแฟนคลับพี่เจมส์พัทพี่เมย์เป็นกับ พี่เจมส์พัทคือเท่าที่หนูรู้มานะคะ อันนี้น่าจะผิดอยู่นะ เพราะว่าพี่เมย์ไม่ได้เป็นแฟนกับพี่เจมส์โอเคค่ะ โอเคค่ะ ที่ทุกคนเห็นก็คืออย่างนี้ใช่ปะก็คือหนูเบลอเอาไว้นะคะ ก็คืออย่างเงี้ยหนูกลัวแบบโดนลิขสิทธิ์อย่างนี้หนูก็เลยกลัวหน่อยนะ โอเคก็ประมาณเบอร์นี้นะ ทุกคนค่ะก็ขอโทษที่มันเละเทะด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าต้องการให้หนูทำอะไรก็บอกมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย